สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังรุ่น 214 ปีชาตกาลนะคะ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม 17 เมษายน ปี 2545 ค่ะ ด้านหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้นะคะ รุ่น 214 ปีเกิดหรือ 214 ปีชาตกาลนะคะ ด้านหลังจะมีตราวัดระฆังนะคะ สำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานค่ะ พิมพ์พระประธานก็อยู่ในกล่องที่เป็นลักษณะผ้ากำมะหยี่สีน้ำเงินนะคะ จากการสังเกตนะคะ ถ้าเป็นเกศทะลุซุ้มจะผ้ากำมะหยี่สีแดงนะคะ เท่าที่ดูเช็คดูมานะ ด้านหน้าก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์พระประธาน ด้านหลังก็เป็นปั๊มตรายางสีแดงของวัดระฆังนะคะ ถ้าพิมพ์นี้ด้านหลังจะปั๊มตรายางสีแดงนะคะ แล้วที่เห็นก็คือถ้าเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มด้านหลังจะปั๊มหมึกนะคะ สีน้ำเงินค่ะ แต่ส่วนผ้ากำมะหยี่เขาจะเป็นสีแดงนะสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่สำคัญแล้วก็เป็นรุ่นสุดท้ายของวัดระฆังนะคะ หมายถึงเป็นรุ่นสุดท้ายที่วัดระฆังสร้างขึ้นมาเป็นเจ้าภาพเองปลุกเสกเองนะคะ โดยที่นำเอาผงมวลสารนะคะ จากพระสมเด็จเก่าๆมานะคะ มาบดรวมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จรุ่นเก่าหรือรุ่น 100 ปี รุ่น 112 ปี หรือรุ่น 108 ปีอะไรเงี้ยนะ ตามข้อมูลนะคะ แล้วก็มีพระเกจิทั่วประเทศ 108 รูป ถ้าเกิดเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงสำคัญก็อย่างเช่นหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลนะคะ แล้วก็หลวงปู่หงนะคะ หลวงพ่ออุตมะนะคะ ก็หลังจากนี้ก็ลองค้นดูนะคะ ในอินเทอร์เน็ตจะบอกรายชื่อเกจิคณาจารย์นะคะ ผู้ที่ร่วมปลุกเสก เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรุ่นที่เขาหาเก็บกันเยอะเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้ เพราะเนื่องจากว่าผงมวลสารที่ใช้ในการพิมพ์พระนะคะ ก็ใช้มวลสารดีๆจากสมเด็จรุ่นต่างๆนะคะ แล้วก็สมเด็จรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายด้วยนะคะ เป็นรุ่นสุดท้ายด้วยที่ทางวัดระฆังเขาเป็นเจ้าภาพนะคะ ในการสร้างแล้วก็ปลุกเสก ทำพิธีทุกอย่างแล้วก็มีเกจิชื่อดังอย่าง หลวงปู่หมุนนะคะ ก็ทันท่านปลุกเสกอยู่นะคะ มีรายชื่อท่านอยู่ สำหรับท่านที่สนใจจะเช่าบูชา ราคาอิ่มแจ้งไว้ใต้คลิปพร้อมกับ ID Line และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดๆกันเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ